อัปเดตข่าวใหญ่นะครับทุกคน Twitter ถูกซื้อกิจการโดย Elon Musk เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นยังไงจะส่งผลกระทบต่อพวกเรายังไงบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปฟังกันครับ โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับตี๋โอนะครับผมตี๋โอมาอัปเดตข่าวด่วนๆให้เพื่อนๆฟังนะครับผมหลายคนไม่ได้อยู่แค่ใน Facebook หลายคนไม่ได้อยู่แค่ใน YouTube นะครับผมยังมีอีกหลายคนที่อยู่ใน Twitter ด้วยใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าให้ฟังอยากมาอัปเดตให้ฟังเป็นข่าวด่วนๆเลยนะครับนั่นก็คือทางบุรุษที่รวยที่สุดในโลกนะครับผมที่มีชื่อว่า Elon Musk นะครับเขาประกาศว่าเขาซื้อกิจการ Twitter นะครับซื้อหุ้นทั้งหมดใน Twitter เรียบร้อยแล้วนะครับส่งผลให้เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับผมจะว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้ว่าจะเป็นแบบเหมือนกึ่งๆเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ได้นะฮะซึ่งชายที่รวยที่สุดในโลกครั้งนี้นะครับเข้ามาซื้อ Twitter เนี่ยมูลค่ากิจการนะครับผมอยู่ที่ 1.5 ล้านล้านบาทนะครับผมโดย Elon Musk นะครับเขาพูดถึงว่าสิ่งที่เขาซื้อ Twitter ไปเนี่ยมีความตั้งใจนะครับจะให้ Twitter เป็นสังคมแห่งการเสรีในการพูดอะไรต่างๆนะครับผมจะไม่มีการแบนประโยคอะไรที่มันรุนแรงด้วยนะ นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องหลักๆหลังจากซื้อ Twitter มาด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวตี๋โอมาอัปเดตให้ฟังนะครับอย่างแรกนะครับผมเขาจะเอา Twitter ออกจากบริษัทหลักทรัพย์นะครับผมออกจากการซื้อขายในตลาดหุ้นนะฮะเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่า บริหารงานได้ดีกว่านะครับผมอันที่2ก็อย่างที่ตี๋โอพูดไปก่อนหน้านี้นะครับเขาจะทำให้สังคมของ Twitter เป็นสังคมเสรีในการพูดนะครับผมไม่ว่าจะพูดรุนแรงขนาดไหนก็จะไม่มีการถูกแบนนะฮะจะไม่มีการถูกแบนอันที่3นะครับนั่นคือใครที่มี Account หลุม Account bot ใน Twitter นะครับเขาจะกำจัดให้สิ้นซากเลยนะฮะนี่เขาอยากให้คนที่อยู่ในนั้นเป็นคนจริงๆเป็นคนจริงๆนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือเป็นคนจริงๆเขาก็เลยอยากให้ทุกคนทุก Account นะครับยืนยันตัวตนใน Twitter ด้วยนะฮะตรงนี้เนี่ยทำให้แอคหลุมหลายหลุมนะครับอาจจะต้องแบบว่ายืนยันตัวตนนะครับใครที่มี Account Twitter หลายอันมากแบบนี้นะครับอาจจะส่งผลกระทบแล้วนะครับผมสำหรับผู้ใช้งานในอนาคตอันใกล้นี้จะต้องใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตนเหมือนคล้ายๆกับที่เกิดขึ้นในฝั่งของ Facebook นะครับผมและอีกหนึ่งอันที่ตี๋โอว่าเอ้ยอันนี้ชอบมากเลยอันนี้น่าสนใจมากนั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับคือ Elon Musk เขาบอกว่าเขาจะบอกอัลกอริทึมของ Twitter ให้หมดเลยนะครับผมเอาอัลกอริทึมมาเล่าให้ฟังเอามาบอกให้ฟังมาเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเฮ้ยการที่เราจะได้เป็นเขาเรียกติดเทรนนะฮะติดเทรนด์ Twitter เนี่ยมันต้องทำยังไงมันมีหลักมันมี ลำดับขั้นตอนในการเดี๋ยวว่า ประมวลผลของคอมพิวเตอร์ยังไงบ้างถึงจะได้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันนี้ตี๋โอถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผมเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยทำไงให้เราติดเทรนด์ได้บ้างเฮ้ยอยากมีแบบเอ้ยอาตี๋รีวิวติดเทรนด์แฮชแท็กทวิตเตอร์บ้างนะครับผมอ่ะนะครับก็ประมาณนี้เป็นอัปเดตข่าวด่วนๆให้เพื่อนฟังนะครับผมเพื่อนๆฟังว่าเฮ้ยมันมีข่าวใหญ่ในโลกไอทีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับมูลค่าดีลแบบ 1.5 ล้านล้านบาทโอ้โหอะไรจะเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับผมเลยรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะครับยังไงคนที่ดูถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวเพราะจะได้มาอัปเดตข่าวด่วนๆแบบด่วนๆด่วนๆด่วนๆแบบนี้นะครับให้ทุกคนได้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ